สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับ รถคันนี้มาทำอะไรอีกเนี่ย รถอู จอดอู
อย่ามาทายกันดีเด้อ
เฮ้ย มาใส่คอกนะ อู่ช่างปักเหมือนเดิมครับ <coughs> ไฟฟ้าก็ กำลังทำคอกนะ เตรียมเข็นข้าวแล้วครับ ดิน งานดินไม่มีแล้ว งานดินไม่ได้วิ่งแบบเป็นเดือนแล้วครับ อู่ช่างปักเหมือนเดิม ทำตามมีตามเกิดครับตามงบ เพิ่มเสาขึ้น3เสาครับ แล้วก็ข้าง2เส้น ปักได้ว่าเรื่องว่าปักทั้งหมดความสูงยาวเขาเด้
อันนี้ก็
ความสูงจากพื้นไปหา
บ่
4 เมตรได้ปะ
บ่หอดดอก
ฮะ
บ่หอดดอก
2 เมตร
3 เมตรกว่านี่แหละจากพื้นเด้พื้นดิน
บ่นี่พื้นกระบะนี่
พื้นนี่
2 เมตรได้ดอกเนาะ
ประมาณ2 เมตรโอ้บ่หอดดอกเว้ยกูก็เมตร75ยังบ่ปวดหัวกูอยู่
บ่ เอาละเข็นยังไรเด้ รถเข้าเรื่อยๆครับโอ้โห รถไถมาทำอะไรปัก
กากบาทแตก
กากบาทแตก
เออแต่เบิ่งนี่เด้อเขาบ่ฮู้เลยว่ารถไถมีกากบาท มันจะเป็นกากบาทเอ๊ะมันสิมีลังคนเด้ เอ๊ะรถไถคือบ่มีกากบาทคือว่ากากบาทแตกว่ะ
กากบาทก็ปัดรถบ่ดี
เสียแบงค์มารอใส่คอกนะครับเหล็กคอกเมื่อวานนี้ผมว่าจะแยก เห็นรถขายของแตกมาผมว่าจะเอาขึ้นขายแล้วเมื่อวาน
ว่าซาน
งานเชื่อมงานสร้าง เรียกใช้บริการนะครับ ช่างปัก สองคันนี้ก็หลักๆแล้วครับ <laughs> เสียแบงค์บอกรถอู่ <laughs> ทำตอนไหนก็ได้ ตอนแรกว่าจะเลาะเหล็กที่เสียแบงค์ ให้มาก่อนทั้งสองแผงเลยครับนู่นครับอีกแผงหนึ่งอยู่ต้นมะพร้าว พอดีช่างเขานึกได้ว่าที่บ้านผมมันมีเหล็กเหลืออยู่สองเส้นก็เลย ไม่รู้ไปเห็นตอนไหนครับ เอาอะไร
หน้าสองหน้าสอง2 เมตร 4 เซน
เจ้าหู้หรือวางเด้
ไม่ต้องเจาะอันนี้ตัดเล็กขาก่อน
3 นิ้ว
เออเอา
3 นิ้วไม่ใหญ่พดบ่เล็กหนาสอง
2 เมตร 4 เซน นี่ก็ตัด2 นิ้วครึ่งแล้วก็
ใช่ละเก็บไปใส่ละ
นั่นดิ สองตัว2 นิ้วครึ่งสองตัวแล้วก็ตัดเหล็กล่าง หน้าสอง
2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง สองตัวเหล็กล่างเท่าไหร่ เหล็ก
เล็กล่างเล็กฟองนะหน้าสองอ่ะ
เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
2 เมตร 4 เซน
2 เมตร 2 เมตร 4
4 เซนสองตัว
2 เมตร 4 สองตัว สองเส้น
แค่พ่วงแค่นั้นบ่รถ
ฮะ
พ่วงแค่นั้น
เอาเท่านี้ก็2 เมตร 4ด้วย รถ เสียแบงค์มีขาตั้งกล้องไหมเสียแบงค์ วาย เอาอะไรมาตั้งกล้องนี้วะ
เอาเชือกกับผูกใส่พวกเขา
<laughs> ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็จะช่วย เสียแบงค์ใส่คอกนะ เสียแบงค์ว่าจะไปวิ่งอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวทำเสร็จยังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับ